สวัสดีครับท่านผู้ชมผมลุงหนวดท่องสยามวันนี้อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ถ้าเรามาเมืองตาก ขาดไม่ได้ก็คือหนึ่ง จะต้องมา สักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จังหวัดตากนี่เป็น จังหวัดเก่าแก่ที่คนไทยรู้รู้จักกันดีนะครับ เมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานี่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยเป็น หลวงยกยกกระบัตรเมืองตากนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ อดีตนะครับชาวจังหวัดตากเนี่ยเคารพนับถือพระองค์ท่านมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปกราบสักการะ ศาลสมเด็จพระตากสินมหาราช เชิญท่านผู้ชมไปด้วยกันครับ โอมสุเมราชาเทวะ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พาท่านผู้ชมไปกราบ ไหว้องค์พระเจ้าตากสินมหาราชกันแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับมาที่จังหวัดตากมีที่ท่องเที่ยวมีที่น่าสนใจมากมายหลายที่หลายแห่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ วัดดอยคอยเขาแก้วซึ่งเป็นวัดที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเราเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมติดตามผมไปแล้วกันเชิญครับ